สวัสดีทุกท่านนะครับ วิดีโอนี้มาให้ความรู้เรื่องดาวสลับเรือนเกษตรหรือเกษตรสลับเรือนนะความหมายเหมือนกันนะครับที่มาของการทำวิดีโอนี้ก็คือ วันนี้นะเมื่อวานสินะครับเมื่อวานนะมีลูกศิษย์ทักมาถามว่า ดวงนี้เป็นการสลับเรือนเกษตรหรือไม่นะครับนี่ก็ทักมาใน inbox ก็เลยเห็นว่า เป็นเป็นคำถามที่ดีนะครับแล้วก็ไม่ได้ยังไม่ได้ทำไม่เคยทำวิดีโอ เรื่องนี้เข้ามาให้ความรู้เลยนะครับดังนั้นก็เลยอนุญาตขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆในการที่มามาคุยในเรื่องนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องดาวเกษตรสลับเรือนนะครับเราไปทบทวนเรื่องดาวเกษตรก่อนเกษตรก็คืออะไรครับดาวเจ้าของราศีนั่นเองดาวเจ้าของราศีที่ ถือครองสิทธิ์อยู่นะครับคนที่เรียนโหราศาสตร์มามาต้องเรียนต้องผ่านเรื่องของดาวเกษตรแน่นอนเกษตรก็คือดาวเจ้าของราศีคนที่ถือโฉนดในราศีทั้งสิบสองราศีนั่นเองนะครับพระอาทิตย์เป็นเกษตรในราศีสิงห์นะนี่ก็คือทบทวนเรื่องดาวเกษตรอ่าพระจันทร์เป็นเกษตรราศีกรกฎพระอังคารพิจิกภาคกลางวันอ่าเมษเป็นภาคกลางคืนอ่าดาวพุธนะครับ อ่าการเป็นภาคกลางวันอ่ามิถุนเป็นภาคกลางคืนพฤหัสภาคกลางวันก็เป็นธนูส่วนมีนก็จะเป็นภาคกลางคืนนะครับพระศุกร์เป็นเกษตรราศีตุลภาคกลางวันและก็ราศีพฤษภภาคกลางคืนอ่าดาวเสาร์เป็นเกษตรราศีมังกรและก็ดาวราหูเป็นเกษตรในราศีกุมบางสายก็ใช้เสานะครับแต่โอใช้เป็นราหู นะครับตามแนวทางของอาจารย์รุนลำเพ็ญหรืออาจารย์หมอถวันนะครับเกษตรแปลว่าอะไรครับเกษตรแปลว่ามั่นคงอ่าถาวร อ่ามีเสถียรภาพ อ่าถ้าหากลัคนาสถิตในราศีใดในดวงชะตานะครับมีดาวเจ้าเรือนใดได้ตำแหน่งเกษตรอ่าก็จะมีความมั่นคงในเรื่องของภพภูมินั้นกดุมภะเป็นเกษตรการเงินก็มั่นคงกรรมะเป็นเกษตรการงานก็มั่นคงปัตตนิก็เป็นเกษตรก็ถือว่าสถานะการของรักของเรือนนั้นมั่นคงเช่นเดียวกันนะครับแต่อริเป็นเกษตรเป็นยังไงครับศัตรูมั่นคงอ่ะจะตีความว่าศัตรูอาจจะเกลียดกันมาตั้งแต่วัยอนุบาลนะครับยันลูกบวชก็ยังเกลียดกันอยู่เลยเพราะอะไรครับเพราะอริเป็นเกษตรไงหนี้สินมั่นคงโอ้โหมีหนี้อยู่นั่นแหละนะครับปลดหนี้ไม่ได้สักทีแก้เคล็ดโดยการปลดไม่ได้ก็มีมันนี่แหละนะครับยืมเงินญาติสักหมื่นหนึ่งนะครับผ่อนจ่ายเดือนละสิบบาทนะแก้เคล็ดก็ได้ถูกไหมใครจะไปรู้นะเราเดินเกมไปตามกรรมนี่คือเกษตรนะครับดาวเกษตรทั้งสิบสองราศีอ่านั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยอ่า เกษตรสลับเรือนเนี่ยมันจะมีสอง สองแบบนะครับก็คือสลับกันสองราศีขึ้นไปแล้วก็สลับเรือนสามราศีขึ้นไปอ่าจริงๆความหมายก็จะใกล้เคียงกันแต่จะมีวิธีการเรียกที่ต่างกันสักเล็กน้อยเอาดาวเกษตร อ่าอ่าเกษตรอ่าอนุเกษตรขออภัยอนุเกษตรนะครับหรือเกษตรน้อยอ่าหรือเกษตรน้อยก็ได้นะครับเป็นการสลับเรือนสองราศีนะครับสองราศีนะครับ มันจะตีความลักษณะตำราเขียนไว้ว่าจะให้คุณคล้ายๆเกษตรแต่อ่อนลงมานะครับก็ตีความว่าอาจจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกษตรอนุเกษตรมันก็แยกอีกครับว่าหนึ่งก็คือ ปะแล้วเป็นอนุเกษตรอ่าปะแล้วเป็นอนุเกษตรแล้วก็ดาวที่ไม่ได้ได้มาตรฐานพิเศษอะไรเลยนะครับและก็ดาวที่ได้มาตรฐานพิเศษด้วยแล้วก็สลับเรือนเกษตรด้วยนะครับอันนี้ไม่ต้องเขียนแล้วกันนะครับดาวที่เป็นปะแรกเรือนเกษตรก็เช่นอ่ะดาวพุธอยู่ในราศีนี้อ่าเรือนดาวพฤหัสและก็พฤหัสอยู่ในเรือนราศีกันอ่าเห็นไหมครับอ่าตามที่บอกไปเมื่อกี้ที่เราทบทวนกันมาคือพฤหัสเป็นเจ้าของบ้านราศีธนูดาวพุธเป็นเจ้าของบ้านราศีกันอ่าพฤหัสอยู่บ้านพุธพุธก็ไปแอบอยู่บ้านพฤหัสเหมือนต่างคนต่างเปลี่ยนบ้านกันนอนอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือการที่ดาวสลับเรือนเกษตรกันสองราศี นะครับและดาวทั้งสองดวงต่างก็เป็นประทั้งคู่นะนะครับอีกสักดวงไหมอ่าดาวศุกร์เป็นเกษตรราศีพฤษภอ่าอังคารเป็นเกษตรอ่าราศีอ่าเมษอ่าดาวอังคารมาอยู่บ้านดาวศุกร์ราศีพฤษภดาวศุกร์ไปอยู่บ้านราศีเมษนะครับเป็นการสลับเรือนกันสองราศีเห็นไหมครับดาวเป็นประทั้งคู่แลกบ้านกันคล้ายๆกันกับกรณีแรกนะครับส่วนกรณีที่ดาวที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้มาตรฐานพิเศษหรือได้มาตรฐานพิเศษและก็สลับเรือนเกษตรด้วยก็ถือว่าจะให้คุณพิเศษเช่นเดียวกันเช่นดาวอาทิตย์เป็นเกษตรราศีสิงห์ไปอาศัยบ้านจันทร์เป็นมหาจักรด้วยอ่าพระจันทร์เป็นเกษตรราศีกรกฎมาอาศัยบ้านดาวอาทิตย์คือราศีสิงห์กลายเป็นหนึ่งสองสลับเรือนเกษตรพระอาทิตย์จึงเด่นขึ้นมาแบบ เท่าทวีคูณนะครับเป็นมหาจักรด้วยแล้วก็เป็นอนุเกษตรด้วยส่วนพระจันทร์ไม่ได้มาตรฐานพิเศษอะไรอ่าพระจันทร์ก็เป็นดาวอนุเกษตรนะครับมันก็จะมีความต่างดาวที่เป็นประก่อนแล้วถึงจะเป็นอนุเกษตรมันหมายถึงโอ้โหเสียก่อนแล้วถึงจะดีในภายหลังนะครับแต่ถ้าดาวเป็นอนุเกษตรเนี่ยอาจจะมีพลังงานที่เยอะกว่านะครับอาจจะไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับมันเหมือนแต่กว่าจะสำเร็จได้ก็ค่อยเป็นค่อยไปอ่านี่ก็คืออนุเกษตรหรือเกษตรสลับเรือนนะครับอ่าต่อมานะครับเป็นเกษตรสลับเรือนสามราศีขึ้นไปเขาเรียกว่า ปริวัติเกษตรอ่าปริวัติเกษตรหรือมหาเกษตรนะครับจริงกันเดียวกันได้แหละนะครับสลับเรือนกันสามเรือนสามราศีขึ้นไปสี่ราศีห้าราศีก็มีนะแล้วแต่นะครับแต่เท่าที่เจอมาก็สามสี่ราศีเนี่ยถือว่าถือว่ามีได้ให้ให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับเช่นดาวอาทิตย์อ่ะอาทิตย์อีกแล้วเอาดาวใหม่บ้างดีกว่าราหูนะครับราหูไปลอยในเรือนดาวพฤหัสอ่า ราหูอยู่ราศีมีนละกันนะครับ ดาวพฤหัสไปลอยอยู่ในราศี อ่ามังกรอ่าเป็นนิจส่วนดาวเสาร์เจ้าเรือนราศีมังกรไปลอยในราศีกุมอ่าเห็นไหมครับดาวราหูไปอาศัยบ้านพฤหัสพฤหัสมาอาศัยบ้านดาวเสาร์ดาวเสาร์ไปอาศัยบ้านดาวราหูแม้มันแลกสลับเรือนกันนะครับมันเหมือนมันวนเวียนอยู่ที่เดิมนะครับไม่ใช่วนเวียนอยู่ที่เดิมคือวนเวียนกลับมาหาจุดเดิมอันนี้เขาเรียกว่าปริวัติเกษตรหรือมหาเกษตรอันนี้สามเรือนสามราศีนะครับเดี๋ยวมาดูสี่ราศีบ้างอ่าเช่นดาวอังคารอยู่ตรงนี้อ่าบ้านราหูราหูไปไหนไปอยู่บ้านพุธละกันเนาะอ่าราศีนี้ดาวพุธไปอยู่ไหนเอ่ยให้มันอยู่ตรงนี้ละกัน อ่าดาวนี้นะครับไอ้ไม่ใช่สิอันนี้ต้องเป็นพุธไม่ใช่เลขห้าอ่าพุธส่วนดาวห้านะครับมาใส่ในราศีพิจิกเรือนดาวอังคารเห็นไหมครับ อังคารอยู่บ้านราหูราหูอยู่บ้านพุธพุธอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสอยู่บ้านอังคารและอังคารก็ไปอยู่ในบ้านราหูเห็นไหมครับนี่คือการสลับสี่ราศีหรือสี่สี่เรือนนั่นเองนะครับอันนี้เอาเอาแค่สองตัวอย่างแล้วกันเนาะเวลามันมีไม่พออ่าทีนี้เนี่ยมาดูคำถามของน้องที่ถามมา ในดวงลัคนาราศีตุลนะครับ พระฤหัสบดีอ่าไปลอยอยู่ในราศีนี้อ่าราศีมิถุนเรือนดาวพุธเนาะตามที่เขาบอกโอ้เขียนมาให้ด้วยนะครับดาวพุธเจ้าของเรือนราศีมิถุนไปลอยในราศีอะไรครับราศีพฤษภอ่าดาวเจ้าเรือนราศีพฤษภคือดาวศุกร์ไปลอยในราศีเมษ อ่าส่วนดาวเจ้าเรือนเกษตรราศีเมษคือพระอังคารไปลอยอยู่ในราศีอะไรเอ่ยราศีมีนเรือนดาวพฤหัสอ่านะครับเห็นไหม สามไปอยู่ในเรือนห้าห้าไปอยู่ในเรือนสี่สี่ไปอยู่ในเรือนหกหกไปอยู่ในเรือนสามอ่าสามก็ไปอยู่ในเรือนห้าเป็นการวนเวียนวนลูปกัน นะครับคำตอบของคำถามก็คือว่านะครับดวงนี้นะครับเป็นปริวัติเกษตรหรือมหาเกษตรสลับเรือนสี่ราศีนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นคำถามที่ถามมาถูกต้องนะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับจะไปทำนายอย่างไงอ่ะสมมติว่าดาวพฤหัสเป็นอริ อริสุภะก็อาจจะศัตรูอาจจะกลายเป็นหัวหน้างานนะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับศัตรูมีแล้วก็มรณะนะครับมีแล้วเกิดเกิดแล้วก็ดับไปสุดท้ายก็กลับมาวนหลอบเอ่อวนลูปอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวดีกันหรืออีกในหนึ่งดาวกระดุมฮะคือดาวอังคารปัตตนีอยู่อริการเงินมีปัญหาความรักมีปัญหามีปัญหาแล้วนะครับกลับมาสุภาพกลับมาดีหาเงินได้สุดท้ายก็มรณะอีกอะไรประมาณนี้มันกลับไปกลับมานะครับถ้าถามว่ามีพลังไหมถ้าดาวการเงินถ้าได้ปริวัติเกษตรยังไงมันก็มีกำลังที่จะหาเงินแต่การที่มันติดอริไหมเอออังคารอยู่อริมีพุธไปตกมรณะด้วยมันก็อาจจะหมายถึงเอาเงินมาชำระหนี้สินชำระอ่าอ่าแก้เคล็ดโดยการทำบุญลงศพมรณะก็ว่ากันไปนะครับอ่าคำตอบคำถามก็คือดวงนี้เป็นดวงอ่ะ เกษตรสลับเรือนที่เขาเรียกว่าปริวัติเกษตรหรือมหาเกษตรสลับเรือนมากกว่าสามราศีนั่นเองนะครับวันนี้สั้นๆนะครับก็ขอบคุณที่ติดตาม รับฟังรับชมนะหลายคนถามมาว่า YouTube อัปเดตบ้างนะก็อย่างที่เห็นเห็นกันอยู่นะครับใครตามโอที่ YouTube อ่าอยู่อ่าใน เฟซบุ๊ค ก็คงทราบว่าตอนนี้ภารกิจค่อนข้างเยอะแต่สัญญาว่าจะพยายามเคลียร์งานให้อย่างน้อยจะใช้เวลาสักช่วงเช้าตื่นเช้าๆนะครับก็อาจจะหาเวลาสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือ สามสิบ นาทีในการเตรียมวิดีโอนะครับหลายคนอ่าก็ก็ก็ชื่นชมมาก็ขอบคุณนะครับแต่ถ้าใครด่าก็ขออนุญาตอย่าด่ากันเลยแล้วกันเนาะด่ามาบล็อกอย่างเดียวครับไม่ชอบความรุนแรง <laughs> ครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนขอบคุณนะครับสวัสดีครับ